ว่าไงวัยรุ่นใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วครับพี่น้องรถเก๋งสีสีนี่ นะขายดี นะมันเป็นเทศกาลปีใหม่คือจังไดหนุนยาลีสีเหลือง มีเจ้าของแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นะและไอ้เสียมก็ยังบ่พอแค่นั้นนะใกล้จะฮอดปีใหม่นี่มันก็ต้องสีแดงหรือเปล่า
ครับตรุษจีนตรุษจีน
ของขวัญ ของขวัญปีใหม่นี่มันก็ต้องสีแดงครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามารีวิวรถเก๋งสีแดง นะค่างวดเดือนละ 4,000 มีทั้งโตโยต้าแล้วก็มีเป็นนิสสันพี่น้องเลือกเอาว่าจะเอาคันไหนผู้ใดหารถเมื่อบ้าน
ครับ
ดีก็ขับรถทัวร์ ขับรถทัวร์
ดีกว่าขึ้นรถทัวร์ไอ้
ขึ้นรถทัวร์ นะเดี๋ยวไฟหมอกไฟไหม้ที่เป็นข่าวอีกเบ้าบ่ได้อีกเดี๋ยวอันตรายคลิป นะเห็นบ่ที่ตามข่าวนั่นแหละ
อ่าครับครับ
นะไป ออกบ้าน6 โมง โอ้ยออกบ้านตี 5นะขึ้นแท็กซี่ไปนะไปขนส่ง นะ ไปขึ้นรถทัวร์ นะ เอียงก็ยุ่งเทพเขาจะไปขึ้นยุ่งไหนกัน
หมอชิด
หมอชอกหมอชิด
รถไฟเต็มกลับบ้านมาได้
กลับบ้านบ่ได้นั่งตั้งแต่ตี 5ฮอดบ่าย 2เพื่อได้ขึ้นรถ
ครับ
นะซัวที่ได้ขึ้นรถก็ไปนั่ง
รถหมด
เก้าอี้ VIP เก้าอี้เสริม ห้องน้ำก็เข้าบ่ได้ห้องน้ำเต็มอีก <laughs> ห้องน้ำเสริมนี่มัน แบบ เอาเก้าอี้แบบพลาสติกไปนั่งเสริมอ่ะเจ้าเนี่ยนะแง่กันแอก็บ่เย็นอีกวันเนี่ยโอ้ยทุกข์ก็ทุกข์ ค่าตั๋วก็ว่ามัน ถือก็บ่ให้พุ่น400 500พุ่น นะไปกลับ1,000 2,000นี่มาเอาเขานี่นะมา ให้ขี่ทั้งเดือนให้นั่งทั้งเดือนให้ผ่อนเดือนละ 4,000 พอ
อือหือ
ดีก็เจ้าไปทุกข์ไปยากเสียเวลาเบิดมือ นะออกบ้านตั้งแต่ตี 5ไปฮอดบ้านอีสานบ้านเฮาอีกมือนึง <laughs> เสื้อสิฮอด นั่งจนเจ็บเอวเจ็บแอวเบิด นะกางเกงนี่จนได้ใส่แพมเพิร์ส <laughs>
ใส่แพมเพิร์สไปเลยบ่
ห้องน้ำก็หาของเขายาก
ไม่บอกเราปวดเหี่ยวเลยไอ้
เอาเบิ้งรถยัง
เบิ้งสักหน่อยนะ
อ้าวผ่อนเดือนละ 4,000 เนี่ยเอาไปเดี๋ยวคันนี้ไป นะว่าอยากจะว่าเห็นถึงความทุกข์ความยากตั้งแต่สมัยตะกี้ไอ้เสียมจึงเห็นถึงความทุกข์ความยากพี่น้อง
ก็ได้เห็นภาพ
FC เลยก็เลยเอารถเก๋งน้อยๆมาขายให้ถือผ่อนเดือนละ 4,000 เนี่ย ผ่อนเดือนละ 4,000 เนี่ยรถปี 21 22 นี่ นะเป็น New Nissan Almera 1.2 E Sportech ตัวท็อป นะ สีแดงแรงฤทธิ์ นะเกียร์ออโต้ นะ 2E Sportech 275,000 ผ่อนเดือนละ 4,000 รถปี 2020 พร้อม
ให้เบิ้งน้ำเลยนะ
ไม่แสนกว่าโล นะได้รถปี 2020 เป็นบ่ฟิล์มก็ติดให้ไหม ย่านไปแล้วมันฮ้อนช่วงเทศกาลเนี่ยรถมันติดยามมันฮ้อน
อืม
ติดให้ฟิล์มเย็นๆให้พร้อม ผู้นั่งหลุงนั่งหลังเนี่ยโอ้ยนอนสบายใจเฉิม นะ คันมีเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนลงงานมองเฮ็ดงานบ้านเดียวกัน เติมน้ำมันไป1,000เก็บ นั่งหลัง3คนนั่งข้าง นั่งหน้าคนหนึ่ง4คน เก็บค่าบริการผู้ละพัน 4,000 ได้ราคางวดรถมึงได้แล้วดีก็ไปขึ้นรถทัวร์ <laughs> เห็นป่ะ ขับฟรีทั้งเดือนแล้วบัดนี้ได้ค่าบริการแล้วอันนี้ชี้ทางรวย
เขาท่าเขาท่า
ไปเก็บค่าบริการก็
ไปกลับได้8,000
ไปกลับได้ 8,000 นะเอาที่ไปได้เสียไม่เสียเมื่อคืนนี้ก็ไปขึ้นรถทัวร์ ขึ้นรถทัวร์พอจบที่รถทัวร์เดี๋ยวแท็กซี่ไป รถทัวร์ต่อ ลงบ้านเสร็จ3ล้อเขาจะเข้าบ้านอีก3ล้อพี่นั่งล้ออีกเว้ย ดีบ่หนีบ่มีรถฮอดบ้านต่อรถอีก2ต่อ3ต่อนะเอาไปผ่อน 4,000 ครับพี่น้องมาอีกคันหนึ่ง นะคันที่2เป็น Toyota Vios นะเป็นรถแบรนด์หลักครับตัวนี้จะซิ่งจากน้อยนึง แต่ว่าขับทางไกลได้ปกติ ระบบเครื่องอะไรอย่างไม่มีปัญหา แอร์เย็นเพ่งเพราะเบาะนิ่ม ฝาโปร่งคาร์บอน มอนซ่า ล้อที่ E37 ได้เป็นก้านสีขาวนะจะเป็นล้อคือยังล้อจีนเท่าจากน้อยนึงเกียร์ออโต้ท่อแซดเสียงหวาน โอ้ยเบิ้ลตัดสับระเบิดพร้อมพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้นั่งหลายคนไม่ได้เพราะว่ารถมันเตี้ย เน้นให้ไปผัวเมีย มันนั่งสี่ห้าคนได้ล้อติดทันทีเลยนะ
เอาลูกไปนั่นได้บ่
ลูกพอได้พอได้
ลูก200 โลเด้
<laughs> ไว้ทีเป็นลงรถ <laughs> บริษัทก็แจ้งมาเดี๋ยวเสียมจะเอารถขึ้นให้ไปมันเตี้ยโพด
เออ
แต่ว่าสายซิ่งเขาก็รู้กันเขาก็อยากได้แบบซี่แล้วมันจะได้งาม
อ่า
มันจะได้มักวัยรุ่นมันชอบ ของมันมัก เครื่องเดิมๆมีคำพร้อม เครื่องไม่ได้ตกไม่ได้แต่งใส่แค่ทอมาอย่างเดียวครับ ราคาขายคันนี้ นะถือโพดถือโพบักโม่บักแตงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่บักหอยขมบักพร้าวบักสมโอบักตำแง่ นะ299,000 บาทราคาหน้าร้านเฉพาะลูกค้า walk in แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่เบิ่งคลิปออนไลน์อยู่ เอาราคาพิเศษไป 279,000 งวดเดือนละ 4,000 เลือกเอาคันใดและก็จัดให้พ่อพี่น้องนะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ นะ ได้โบนัสลงงอกลงงานมานะเก็บเงินไปเที่ยวไปกินเหล้าบ้านเฮา นะไปใส่ไปหาพ่อหาแม่ไปใส่ในครอบครัวที่บ้าน
ไอ้บอยจังสี่ว่ากล้ากลับบ้านเลยไอ้
<laughs> ที่บ้านเฮาได้เลย
ย่านเสียค่าเหล่าหลายบ่กล้ากลับ
ไอเสียมบ่ให้ลำบากไอเสียมว่าเอ้ยมีเงินแค่หมื่นสองหมื่นได้โบนัสมาจะเอาเงินไปดาวน์รถเพื่อจะกลับบ้าน ไอเสียมบ่ให้ดาว บ่ให้เสียค่าน้ำมันเดี๋ยวเติมน้ำมันให้บ่ต้องเสียค่ามาเอาเดี๋ยวเอาไปส่งให้ บ่ให้เสียค่าส่งความปีหน้าจังค่อยส่งโอเคบ่
อือหือโอเคครับ
มกรากุมภาปี68จังค่อยส่งโปรโมชั่นแบบนี้ถือใจบ่
ถูกใจครับ
นะพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอ้เสมครับสภาพอากาศเป็นไงหนาวบ่ฮ้อนบ่ฝนตกบ่น้ำท่วมบ่คอมเมนต์เข้ามานะเมื่อนี้ไอ้เสมลำลาพี่น้อง FC ไปก่อนเป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว